งให้ร่ำรวยพางเงินทองไหลมาสุขภาพแข็งค่ะ ไป ไปแล้ว ไปขึ้นโอเค ไป
หลังจากที่เราเดินทางออกจากที่พักที่เขาค้อนะคะ เราก็ผ่านเส้นนี้เลยค่ะ พิษณุโลก พิจิตร สุโขทัย ตากนะคะ เราจะขึ้นเหนือกันต่อนะ เดี๋ยวจะมาให้ดูบรรยากาศข้างทางนะคะ เป็น ทิวเขาสวยมากเลยนะคะ นี่แบบนี้เลย ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ อยากเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ถนนหนทางวิ่งสะดวกนะคะ เพราะว่าเรามาเที่ยวกันหลังจากเทศกาลปีใหม่แล้วเนาะ ก็จะค่อนข้างสะดวกไม่ ไม่แออัดหรือว่าเบียดเสียดกันมากนะคะ ที่พักก็หาง่ายค่ะ จองง่ายไม่เต็มนะคะ นี่มาดูกันเลย ทางเนี่ยยาวมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูเป็นช่วงหนึ่งนะคะ นี่ จริงๆแล้วถ้ามามองด้วยตาเปล่าก็คือสวยนะคะ สวยมากเลย สวยจริงๆนะคะ นี่ ใครผ่านมาเส้นนี้ก็คือต้องแวะ เก็บภาพแน่นอนนะคะ คือเหมือนเราขี่รถบนถนนที่ มีความสูงอะค่ะ แล้วก็ มองลงไปก็เป็นทิวเขาเป็นวิวธรรมชาติ สวยมากค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนมาก อากาศก็ดีค่ะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวเกินไปค่ะ แล้วเราก็มาพักกินมื้อเที่ยงกันที่ร้านเจ๊นงกองบินนะคะ ก็โอ้โห อาหารอีสานรสแซ่บมากนะคะ แก้เพลียแก้เมารถได้ดีมากเลยนะคะ นี่ เผ็ดสะใจเลยนะคะ ดูจากสี อร่อยมากค่ะ นี่ เด็กๆก็กินไก่นะคะ ส่วนพ่อก็กินต้มแซ่บนะคะ อ่ำนะคะ ต้มแซ่บเนื้อ <laughs> ด้วยความหิวนะคะ ก็จะร้อนปากนิดนึงนะคะ <laughs> อ่า พอเราอิ่มท้องกันแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ ที่ถัดไปที่เราจะไปแวะในจังหวัดพิษณุโลกจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อได้เลยนะคะ และก็มาต่อกันที่วัดพระพุทธชินราชนะคะ หรือวัดใหญ่นะคะ คนพิษณุโลกเขาจะนับถือกัน แล้วก็พี่ฝิ่นเองเขาก็เอออยากจะพามาไหว้พระนะคะ ก็ได้พาลูกมาไหว้พระนะคะ คนก็ไม่เยอะมากค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะ ก็มีคนอยู่ แล้วก็ตอนที่เราถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอเนี่ย เขาก็จะแจ้งว่าให้นั่งถ่ายรูปนะคะ นั่งถ่ายรูปนะคะ <laughs> แบบนี้นะคะ เราก็ อ่าได้ยินแล้วเราก็อ่ารีบนั่งลงเลย เพราะว่า อ่าคนถ่ายยืนเนาะจะให้เรานั่งตามได้ยังไงเนาะคนนั่งตามกับคนเดินตามมันก็คนละช่วงกันเนาะอ่ะโอเค ทีนี้เราก็นั่งถ่ายรูปกันแล้วก็นี่เก็บบรรยากาศในวัดมาให้ดูนะคะ นี่พ่อกับลูกเขาก็มานั่งไหว้พระกัน ลูกก็จะเหมือนจับปิงอ่าจับปูใส่กระด้งนิดนึงนะคะซนนิดนึงนะคะ <laughs> ตามประสาตามวัยเขาเนาะแต่ก็ได้พาเขามาไหว้พระ หลายๆที่หลายๆจังหวัดนะคะ เราจะชอบแบบแวะวัดนะคะ เที่ยววัดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ไปที่ไหนก็มีวัดให้เราต้องไปไหว้นะคะ เหมือนได้ผ่านจังหวัดนั้นๆก็ได้ไหว้พระไปด้วยนะคะ ก็เป็นการดีนะ ขอพรให้ปกปักรักษาแล้วก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็ เอ่อเป็นความเชื่อของศาสนาพุทธอยู่แล้วนะคะ ว่าการไหว้พระก็คือการได้แบบสักการะหรือว่าทำบุญนะคะ นี่ ก็เก็บภาพกันนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ลูกสาวนะคะ หยอดตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อของเรานะคะว่าถ้าเราบริจาคค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ เราก็จะไม่ขัดสนนะคะ เป็นความเชื่อเนาะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ <laughs> เสร็จจากตรงนี้เราก็ไปปล่อยปลากันค่ะ
แรงให้ร่ำรวยพาเงินทองไหลมาสุขภาพแข็ง ค่ะ ไป ไปแล้ว ไปขึ้นโอเค ไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีทุเรียนนะคะ หลิงก็เลือกเป็นตัวนี้นะคะ เขาจะมีให้เลือกนะคะ มีเกรดพรีเมียมขีดละ แปดสิบเก้า แล้วก็คัดเกรด หกสิบเก้า นะคะ แล้วก็จะมีพรีเมียมที่จัดเป็นกล่องแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าหลินเลือกไปเป็น เป็นตัวนี้นะคะ นี่เป็นพรีเมียมนะคะ แปดสิบเก้า เรากินกันสามคนพ่อแม่ลูกก็ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะคะ ทั้งหมดนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
แปดร้อยค่ะเก้าขีด
อ่าประมาณ เก้าขีดอยู่ที่แปดร้อยนะคะ อ่า เดี๋ยวรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปกินในรถกันนะคะ รถเยอะจัดรถลำบากมากเลย ขอบคุณนะคะ
ฟินมาก เอออันนี้อร่อย โอเค เอา
ตอนนี้เราอยู่กันที่พิษณุโลกนะคะ เดี๋ยวจังหวัดต่อไปจะเป็นจังหวัดอะไร เดี๋ยวติดฝากติดตามด้วยนะคะ